สบายดี LT Vision รัฐมนตรีไทยเยี่ยมคารวะนายกสปป.ลาวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีเข้าเยี่ยมคารวะท่านพันคำวิภาวันนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวโดยนายสมศักดิ์ได้นำเรียนผลการประชุมทวิภาคีไทยลาวเรื่องความร่วมมือด้านการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดครั้งที่สิบแปดครับว่าได้หารือกับท่านพลตำรวจดรทองเหล็กมังหน่อเม็กรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันความสงบอย่างเข้าใจและยินดีที่ทราบว่าประเด็นด้านยาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติของลาวที่ประชุมได้แลกเปลี่ยนข้อมูลในสาระสำคัญและมั่นใจครับว่าการดำเนินการปราบปรามยาเสพติดจะทำได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการสืบสวนขยายผลถึงตัวการใหญ่และการยึดทรัพย์ทั้งนี้ครับนายสมศักดิ์ยังได้หารือในเรื่องของการสร้างความตระหนักการให้ความรู้เรื่องยาเสพติดแก่ประชาชนโดยเฉพาะผู้ใช้แรงงานในชนบทและเยาวชนการบำบัดยาเสพติดโดยให้มีการฝึกฝนอาชีพเพื่อให้กลับไปสู่สังคมได้รวมทั้งการใช้เทคโนโลยีในการตรวจพิสูจน์ยาเสพติดนอกจากนี้ครับนายสมศักดิ์ยังได้อธิบายถึงการจัดทำประมวลกฎหมายฉบับใหม่ของไทยที่ได้เพิ่มบทบัญญัติต่างๆให้การทำงานในการป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นมาตรการยึดทรัพย์ตรวจวงจรเครือข่ายที่เป็นการทำงานบูรณาการร่วมกันของหลายหน่วยงานในการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนักค้ายาเสพติดวิธีการยึดทรัพย์ย้อนหลังตามมูลค่าที่ค้ายาเสพติดมาหรือ value based ซึ่งทางท่านดร.คำพันธ์ได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากซึ่งนายสมศักดิ์ยืนยันครับว่าประเทศไทยจะเป็นพันธมิตรกับสปป.ลาวในการปราบปรามยาเสพติดทั้งการร่วมมือสนับสนุนและแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันท่านดร.คำพันธ์ได้กล่าวครับว่าขอฝากความระลึกไปยังท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีของไทยด้วยและในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเดินทางไปเข้าคารวะพร้อมกับหารือถึงเรื่องต่างๆด้วยตนเองทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเศรษฐกิจและปัญหายาเสพติดทั้งนี้ในช่วงท้ายครับท่านดร.คำพันธ์ยังได้กล่าวชื่นชมนายสมศักดิ์ครับว่าได้ติดตามข่าวสารตลอดถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีการทำงานเพื่อประเทศอย่างยาวนานและเห็นงานด้านต่างๆมากมายโดยเฉพาะล่าสุดครับงานด้านการบำบัดและปราบปรามยาเสพติดของไทยซึ่งทางสปป.ลาวก็หวังครับว่าจะนำมาถอดบทเรียนเพื่อเป็นแนวคิดในการทำงานเพื่อป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดในสปป.ลาวต่อไปแล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้าสบายดี